สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็มาเจอน้องเจ้าขาแล้วค่ะกับเชียร์ป่ะเจ้าขาพาไปค่ะ ซึ่งแบบตอนนี้นะคะ อากาศมันร้อนมากๆเลยค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะน้องเจ้าขาเนี่ยจะพาเพื่อนๆนะคะ มาอยู่กันที่ร้านลินนะคะ น้ำมะพร้าวนะคะโอ้แล้วก็มีทั้งไอศครีมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพี่คะ พี่ใหม่คะ
สวัสดีค่ะ พี่ใหม่ยศวรรณค่ะ
อืม
You took yourself.
ลินโคเนี่ยเป็นเจ้าแรกนะคะในเรื่องของมะพร้าวแล้วก็เป็นต้นกำเนิดในเรื่องของไอศครีมกะทิ
อืม
Staying come.
สด แล้วก็เป็นไอศครีมมะพร้าวที่ไม่ใส่
Staying there will be fine. I don't think so.
นมไม่ใส่ คือเน้นในเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็ธรรมชาติเกษตรเลยค่ะ
อืม
ตรงนี้นะคะเราก็จะมีไอศครีมกะทิค่ะที่เป็นแบบรสชาติดั้งเดิมเรียกว่า original เลยนะคะแล้วก็จะมีตัวไอศครีมมะพร้าวค่ะวันนี้เรามา2อย่างค่ะปกติแล้วเราผลิตทั้งหมด10แบบด้วยกันค่ะก็จะมี
โอ้
มะพร้าวกะทิทุเรียนเผือกชาไทยแล้วก็ชาเขียวมีมะม่วงแล้วก็มีเพื่อนกันหรือว่ากัญชานั่นแหละค่ะ
โอ้โหครบเลยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ร้านเราที่ดั้งเดิมเลยตั้งอยู่ที่กรุงเทพกรีฑาซอย7นะคะ
อืม
ค่ะเปิดมาแล้วก็เกือบ20 ปีแล้วค่ะอยู่ตรงนั้นแล้วตอนนี้เรากำลังขยายแฟรนไชส์ค่ะก็จะมีที่
อืม
Bangkok world ที่ติดกับสวนสยามนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกที่หนึ่งก็จะอยู่ที่พีที ฉลองกรุง52ค่ะตรงนั้นที่ขายอยู่ทุกวันแต่ตรงนี้เราตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราก็จะมาทุกวันแล้วนะคะ
อืม
ถ้าคุณลูกค้าท่านใดที่เป็นลูกค้าเก่าหรือลูกค้าใหม่นะคะอยากทานไอศครีมที่ทานไปแล้วเนี่ยท้องไม่อืดไม่เฟ้อนะคะ
อืม
ทานไปแล้วแม้คุณจะทานข้าวมาอิ่มๆแบบจุกๆแล้วคุณลองทานนะคะหนึ่งลูกมะพร้าวใหญ่ๆเลยค่ะคุณก็จะรู้สึกว่าคุณสบายท้องคุณจะไม่แน่นท้องคุณจะไม่เฟ้อค่ะเหมือนอย่างที่บางทีเราทานไอศครีมอ่ะเราจะรู้สึกอิ่มเร็วใช่ไหมคะแต่ตรงนี้ค่ะแล้วเครื่องนะคะท็อปปิ้งของเรานะคะแบบจุกๆเลยค่ะอันนี้เราทำเองค่ะ
อืมอืมอืม โอ้โหเยอะมากเลยนะคะ
ตัวนี้เราทำเองนะคะอย่างนี้อะไรที่เป็นของเชื่อมเนี่ยเราทำเองทั้งหมดเลยนะคะ
อืม โอ้โหเครื่องเยอะมากเลยนะคะเพื่อน
ใช่ใช่ค่ะแล้วเครื่องท็อปปิ้งทั้งหมดเนี่ยเราให้ลูกค้าตักเองทั้งหมดเลยนะคะ
ๆโอ้สามารถตักเองได้เลยใช่ไหมคะโอ
ค่ะ ตักเองเลย้เอาแบบจุกๆเลยแบบเต็มคาราเบลเลยค่ะ
สุดยอดเลยค่ะ อืม โอ้โหเต็มคาราเบลเลยนะคะ
ใช่
คือภายในร้านนี่มีเกี่ยวกับอะไรบ้างคะพี่คะแนะนำหนูหน่อยนิดนึง
ก็ ตอนนี้ค่ะจริงๆแล้วที่ร้านเนี่ยร้านใหญ่ที่อยู่กรุงเทพกรีฑาซอย7 เนี่ยมีเยอะมากเน้นในเรื่องของเกษตรอินทรีย์ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารข้าว
ค่ะ อืม
หอมข้าวหอมมะลิข้าวไรเบอรี่แล้วก็รวมไปถึงพวกผลไม้ต่างๆก็มีฝรั่งมีมันเทศมีมะม่วงแล้วมะม่วงที่อร่อยที่สุดก็คือมะม่วงขายตึกของเรานะคะและมะพร้าวของเรานะคะก็เป็นส่วนที่
อืม อืม โอ้โห
แปดริ้วหรือว่าฉะเชิงเทราค่ะ
อ๋อเด่นๆเลยนะคะ
ค่ะ จ้ะใช่
อันนั้นพี่คะหนูจัดมาเลยค่ะเป็นมะพร้าวเลยใช่ไหมคะเป็นมะพร้าวเป็นลูกแล้วแบบใส่ไอศครีมแล้วตักท็อปปิ้งได้ด้วยใช่ไหมตักเองแบบเหมือนบุฟเฟ่ต์เลยเนาะโอ้โหสุดยอดมาก
ค่ะได้เลย ได้ค่ะ ได้ได้ค่ะ เอาเลยค่ะจัดไปค่ะ
โอเคค่ะพี่คะจัดเลยค่ะ
ราคานะคะเดี๋ยวจะตกใจใส่ท็อปปิ้งทุกอย่างได้หมดเลยแล้วสามารถตักเองเนี่ยค่ะ 50 บาทเท่านั้นเองค่ะ
โอ้โห อืม 50 บาทเองเหรอพี่โอ้โหสุดยอดอันนี้คืออะไรอะคะพี่คะ
ใช่ ค่ะ ตัวนี้จะเป็นวุ้นค่ะวุ้นมะพร้าวค่ะ
วุ้นมะพร้าวนะคะโอ้โห
มะพร้าวที่เราทำเองแล้วเราก็เลือกเนื้ออ่อนแล้วก็วุ้นเนี่ยทำมา20 ปีแล้วค่ะลองชิมดูได้นะคะ
อือหือ โอเคพี่ขอให้ลองชิมดูแล้วนะคะขออนุญาตชิมนะคะพี่ขา
ค่ะเดี๋ยวพี่จัด
มา
มะพร้าวให้นะคะ
เดี๋ยวเราไปดูกัน
3ลูกนะคะหรือว่า 2 ค่ะ
อันนี้นะเพื่อนๆดูสิโอ้โห
จัดไป3ลูกเลยค่ะ
อือหือ
นะคะ
โอ้ยดูสิ วุ้นนี่คือแบบ แล้วแบบมะพร้าวนี่คือดูอ่อนๆมากอ่ะมาเดี๋ยวลองชิมกันเลยนะคะ
มะพร้าวมาจากสวนเมื่อวานเลยค่ะ
อือหือ
If you have enough people watching you.
มะพร้าวมาจากสวนเมื่อวานค่ะมาจากสวนใหม่ๆเลยพอเฉาะมะพร้าวเสร็จแล้วเนี่ยค่ะเราก็จะขูดเนื้อมะพร้าวเอาไว้แล้วก็ให้คุณลูกค้าเติมท็อปปิ้งให้เต็มเลยแล้วก็เนื้อมะพร้าวก็คุณลูกค้าก็ได้ทานด้วยนะ
มะพร้าวเขาขูดมาให้เลยนะมะพร้าวนี่คือดูอ่อนๆเลยค่ะเพื่อนๆ
ตัวนี้เป็นมันเชื่อมซึ่งเราทำเองซื้อมันมาค่ะมาขายแล้วก็แบ่งมาทำในส่วนตรงนี้แล้วก็อันนี้ฟักทองที่เราซื้อมาแบบลูกใหญ่ๆเลยนะคะ
อืม ค่ะ
แบบสดๆเลยแล้วก็ทำเองค่ะตัวนี้เชื่อมแล้วก็ถั่วแดงค่ะแต่อันนี้เราสั่งเข้ามา
ค่ะ อ่าอันนี้คือตักเครื่องได้เลยใช่ไหมคะพี่
ได้เลยค่ะ
อยากกินอะไรตักได้เลยนะโอ้โหสุดยอดมาก
ใช่ ค่ะ ด้วยนะคะ
มีเนื้อมะพร้าวอยู่อย่างนี้ด้วยนะคะ
ตัวนี้เป็นถั่วทองค่ะแล้วตัวนี้เป็นถั่วลิสง
อันนี้ขออนุญาตนะคะก่อนอื่นเริ่มจากลูกชิดกันก่อนเลยนะคะเพื่อนๆนี่โอ้โห
ค่ะ
น้องจะขาเอาแบบอะไรล่ะ
ลูกชิดอร่อยมากค่ะต้องชิมค่ะ
อ๋อต้องชิมเลยใช่ไหมคะอันนี้พี่บอกทำเองด้วยใช่ไหมคะอันนี้
แล้วก็ ใช่
เดี๋ยวต้องลองกันหน่อย มานะคะ
ที่ร้านทำเอง
ที่ร้านทำเองมีอันไหนอีกคะพี่
แล้วก็ตัวนี้ค่ะซึ่งเป็นข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียวเนี่ย
อืม อันนั้นเป็นข้าวเหนียว
เริ่มต้นจากการปลูกเลยค่ะ
อืม
ปลูกเสร็จแล้วก็เอามา
อ๋อไปนู่นละ
สีลงสีน้อยค่ะ
อืม
เสร็จแล้วก็เอามานึ่งแล้วก็มากวนมาทำเป็น ข้าวเหนียว
ใส่ฟักทองด้วยนะคะ
เนี่ยค่ะ
อ่ะประมาณนี้ก่อนก็ได้ค่ะพี่
ลอง อยากให้ชิมจังเลยอ่ะต้องชิมว่าข้าวเหนียวเราอร่อยขนาดไหน ค่ะลองดูค่ะ
แบบมาที่ร้านนี้นี่ไม่ต้องกินอะไรมานี่ก็อิ่มเลยนะคะเนี่ยเพราะมีอะไรให้ชิมเยอะมากแม่ค้าใจดีมากเลยค่ะขออนุญาตชิมนะคะ
ได้ค่ะ
อืมข้าวเหนียวนี่นุ่มนะคะแล้วก็โอ้สุดยอดมากเลยค่ะกินกันนี่น่าจะเข้ากันเลยเนาะ
จ้ะ
โอเคค่ะ
โอเคน้ำมะพร้าวแล้วก็
วันนี้เอามากี่รสคะพี่คะ
เอามา2รสค่ะ
สองรสใช่ไหมคะพี่
ทั้งหมดมี10
อื
ค่ะ
ม
ก็ตัวนี้ก็จะเป็นใส่กะทินะคะ
โอ้โหมีให้เลือกหลายรสชาติเลยนะคะ
ค่ะ
สุดยอดเลย
อันนี้จะเอารวมกันก็ได้นะคะจะได้ลองชิมไป2รสชาติเลยว่ามันแตกต่างกันยังไงและอร่อยต่างกันค่ะแต่อร่อยเหมือนกัน
อืม อ๋อ อืม ความอร่อยเหมือนกัน
อร่อยเอาหมายถึงว่าคือตัวเนี้ยจะไม่ใส่นมไม่ใส่กะทิไม่ใส่นมแต่ตัวเนี้ยจะใส่นมใส่น้ำเขาเรียกว่าใส่น้ำมะพร้าวแล้วก็เนื้อมะพร้าวด้วยค่ะ
อืม อืม คือถ้าอันนี้คือสำหรับคนที่แบบแพ้นมก็สามารถทานได้ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ใช่ค่ะ
มีตัวเลือกให้เลือกได้ด้วยอ๋อ
มีสองแบบ
อันนี้คือที่บอกใช่ไหมคะว่าไม่ได้ใส่นมใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
คนไหนที่แบบแพ้นมก็สามารถทานได้นะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะเพื่อนๆโอ้ เพื่อนๆคือแบบโอ้นี่
สังเกตว่ามันจะเป็นเนื้อทรายเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้เน้นในเรื่องของแป้งไม่ได้ใส่แป้งไม่ได้ใส่
อืม
ในเรื่องของ นมเยอะกะทิเยอะอะไรเงี้ยแต่เราเน้นในเรื่องของน้ำมะพร้าวแล้วก็เนื้อมะพร้าวสดๆเลย
เนื้อไอติมมันเลยดูปุยๆใช่ไหมคะไม่ได้แบบรู้สึกว่าอัดแน่นจนเกินไปหรือแข็งจนเกินไป
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ใส่เครื่องต่อ
ให้พอใจเลยค่ะเอาให้อิ่มค่ะ
นั้น ตักเป็นถั่วแล้วกันนะคะ
คือ50 บาทให้อิ่มไปเลยค่ะทั้งวันอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหเดี๋ยววันเลยอันนี้เนี่ยราคา50 บาทใช่ไหมคะพี่โอ้โห
ใช่ ค่ะ
สุดยอดเลยนั่นเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะอันนี้คือมี2รสในตัวเดียวเลยใช่ไหมคะพี่เพราะว่าเราสามารถเลือกได้ด้วยนะว่าจะเอารสเดียวหรือ2รสนะโอ้โห
ใช่ค่ะ ใส่ลงไปให้สองรสเป็นรสมะพร้าวน้ำกะทิ แล้วก็อีกรสหนึ่งที่ใส่ในเรื่องส่วนของนมด้วย
โอ้สามารถทานได้2 รสเลยนะคะคือเนื้อไอติมนี่คือดูปุยมากเลยนะคะเพื่อนๆดูสิอู้ปุยมากมาค่ะชิมกันเลย สุดยอดเนื้อนี่คือปุยมากแล้วค่ะแล้วก็มีความหวานหอมมันนะคะอุ้ยสุดยอดเลยอะรสชาตินี่คือแตกต่างจากที่เรากินทั่วไปนะคะคือมันรู้สึกเหมือนมันจะมีความหอมมากกว่าปกติแล้วก็หวาน
แตกต่างจากไอศครีมทั่วไปไหมคะ
ใช่ใช่ใช่สุดยอดเลยค่ะชอบตรงความเนื้อปุยของน้องแบบสุดยอดมากเลยค่ะ
อันนี้จะเน้นในเรื่องของธรรมชาติ
อืม
แล้วก็เน้นในเรื่องของ ไม่ใส่ ในเรื่องของสารกันบูด
อืม
เราจะไม่ใส่ตรงนี้
ตอนกินเรารู้สึกเหมือนกินน้ำมะพร้าวเลยนะคะสุดยอดมากๆคือแบบรู้เลยว่าวัตถุดิบเขานี่คือคัดสรรมาอย่างดีนะคะ
ค่ะ
อืม สุดยอดเลยค่ะพี่ น้องเจ้าขานะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะที่เราพาเพื่อนๆนะคะมากินไอศครีมที่อร่อยมากๆนะคะและแถมยังมีวุ้นมะพร้าวด้วยใช่ไหมคะที่แบบมะพร้าวนี่คืออ่อนๆอ่อนมากๆค่ะอยากให้เพื่อนๆมาลองมากๆเลยนะคะกับร้านริน มะพร้าวน้ำหอมนะคะฝากด้วยนะคะแล้วก็สาขานี้ก็คือเป็นสาขา Bangkok World ใช่ไหมคะบางกอก
ค่ะ
Bangkok World นะคะน้องเจ้าขาก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเนี่ยอย่าลืมเด็ดขาดนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องเจ้าขาด้วยนะคะ
เย้
และน้องเจ้าขาจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะไปกินต่อแล้วนะ